เจ็ดป่าช้า
ธุดงควัตรตอนที่ 26 สั่งเป็นสั่งตาย ฝุ่นดินแดงที่ลอยคละคลุ้งฟุ้งอยู่บนถนนลูกรังหลังจากที่รถขายยาเพิ่งจะวิ่งผ่านพ้นไป ในช่วงบ่ายแก่ๆ ไม่บ่อยนักที่รถขายยาจากเมืองบางกอกจะกล้าเข้ามาประกาศขายยาถึงในหมู่บ้านแห่งนี้ ด้วยคำร่ำลือในเรื่องของโจรคอมมิวนิสต์นั้น มันสร้างความขยาดหวาดกลัวให้แก่บุคคลภายนอกพลอยเข้าใจและนึกมโนภาพกันไปไกล ถึงความป่าเถื่อนของคนบ้านป่านาไพรกลายไปเป็นภาพของโจรร้ายต่างๆนานา ทั้งหมดนั้นก็ล้วนเกิดจากการโฆษณาชวนเชื่อที่รัฐพยายามยัดเยียดสร้างภาพความเป็นผู้ร้ายให้แก่ฝ่ายตรงข้าม ทั้งเหมารวมเอาชาวบ้านที่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอันใด เสียงล้อจักรยานของต่อชายหนุ่มวัย17 ปีที่เพิ่งจะกลับมาจากซื้อยาชุดกับรถขายยาคันเมื่อครู่ ยาชุดนั้นนับว่าเป็นยาขนานเอกที่ได้รับความนิยมจากชาวบ้านเพราะมันให้ผลในการรักษาที่ชะงักงันเห็นผลทันตาเวลามีรถเร่ขายยาผ่านมาต่อจึงต้องรีบไปซื้อมาเก็บเอาไว้ให้พ่อ ที่สี่แยกศาลาประชาคมกลางหมู่บ้านตอนนี้มีชาวบ้านกำลังจับกลุ่มคุยกันอยู่มากมาย เห็นดังนั้นเด็กหนุ่มจึงยกรองเท้าขึ้นมาเหยียบยันดันล้อหน้าเพื่อชะลอความเร็วก่อนจะจอดจักรยานทิ้งไว้แล้วเข้าไปฟังว่าชาวบ้านมากมายกำลังจับกลุ่มคุยกันด้วยเรื่องอันใด จึงได้ความกระจ่างใจ ว่าบรรดาชาวบ้านมากมายในหมู่บ้านตอนนี้กำลังร่ำลือกันถึงเรื่องของพระธุดงค์ผู้มาปักกลดอยู่ที่วัดร้างชายป่า เกิดเรื่องเลื่องลือถึงความแปลกประหลาดพิสดารต่างๆนานา บ้างก็บอกว่าพระมหาเป็นเทวดาเดินดิน บ้างก็ว่าท่านมีวิชาอาคมที่แก่กล้าชนิดที่หาผู้ใดเทียบไม่ได้หรือบางคนก็พูดไปถึงขั้นที่ว่าพระมหานั้นมีวิชาเสกใบไม้ให้กลายเป็นเงินได้เรื่องเล่าลือถูกแต่งเติมกันไปตามจินตนาการของชาวบ้านร้อยคนก็ว่าไปร้อยอย่าง ยังให้ต่อที่ยืนฟังอยู่ด้วยนั้นถึงกับเกิดอาการขนลุกขนชันในความอัศจรรย์ที่ชาวบ้านพูดถึง เด็กหนุ่มจึงตั้งใจว่าจะหาโอกาสเข้าไปกราบพระมหาสักครั้งเพื่อจะได้วิชาเสกใบไม้ให้กลายเป็นเงินกลับมาด้วยเด็กหนุ่มนั้นก็หวังลมๆแล้งๆไปตามประสาทั้งเรื่องเล่าอันน่าพิศวงมันก็ชวนให้หลงไหล จนเย็นย่ำค่ำลงจึงได้ยินเสียงตีเกราะเคาะไม้เรียกลูกบ้านมาประชุมกันที่ศาลาประชาคมกลางชุมชน เมื่อชาวบ้านมากันมากมายผู้ใหญ่ทิ้งจึงถือโอกาสแจ้งต่อลูกบ้านให้เข้าใจถึงเจตนาของพระมหา ว่าท่านไม่ต้องการให้ชาวบ้านเข้าไปรบกวนด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง อย่างเช่นเรื่องการบนบานศาลกล่าวทั้งการขอเครื่องรางวัตถุมงคลหรือหวยเบอร์แม้กระทั่งการทำนายทายทักดวงชะตา ก่อนที่ผู้ใหญ่ทิ้งจะทำประชามติและประชาพิจารณ์จากชาวบ้านถึงเรื่องของการทำบุญใหญ่เพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับผู้ที่ล้มตายมากมายในภัยพิบัติเมื่อนานมาแล้ว หลังจากผู้ใหญ่เปิดประเด็นเสียงของชาวบ้านก็แตกออกเป็นสองฝ่ายมีทั้งที่เห็นด้วยกับบางคนที่เห็นว่าการทำบุญไม่ได้ช่วยให้เกิดประโยชน์อะไรนอกจากความสิ้นเปลือง หนึ่งในแกนนำคนสำคัญที่ไม่เห็นดีเห็นงามกับเรื่องกิจการงานบุญ นั่นก็คือหมอผีชุ่มกับลูกสมุนอีกไม่กี่คน ที่พยายามให้เหตุผลคัดค้านแบบข้างๆคูๆ หากแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเมื่อถึงการลงประชามติคะแนนเสียงที่ออกมาปรากฏว่าชาวบ้านเกือบทั้งร้อยต่างเห็นด้วยกับเรื่องที่จะจัดการงานบุญใหญ่ในหมู่บ้านสักครั้ง ทั้งหมดที่เกิดขึ้นระหว่างการประชุมในค่ำคืนนี้ ต่อเห็นว่านี่คือวิถีการใช้สิทธิ์เพื่อการแสดงออกทางความคิดเห็นอย่างเสรีตามพื้นฐานของระบอบประชาธิปไตยหากท้ายที่สุดแล้วก็ต้องรับฟังเสียงส่วนใหญ่ของสังคมมันคือรูปแบบของระบบประชาธิปไตยง่ายๆที่อยู่คู่กับวิถีชีวิตของสังคมชาวชนบทมาช้านาน จึงเป็นอันว่าในเดือนหน้าจะมีการจัดงานบุญใหญ่ในหมู่บ้านพลอยให้ต่อรู้สึกดีใจเพราะนานมากแล้วนับตั้งแต่เกิดสงครามการต่อสู้หมู่บ้านนี้ก็ไม่เคยมีการจัดงานการทำบุญประจำปีอีกเลย ที่บ้านของหมอผีชุ่มยามนี้มีวงเสวนาสภาขี้เหล้าที่ดูเหมือนจะยังไม่ยอมรับกับผลประชามติ นับตั้งแต่มีพระธุดงค์นั้นเข้ามาดูเหมือนว่าชาวบ้านเราจะให้ความสนใจไปกับพระธุดงค์กันเสียหมดเลยนะลูกพี่ ลูกสมุนของหมอผีชุ่มพูดตีไข่ใส่ความจบมันก็กระดกยกจอกสุราพลอยให้หมอผีชุ่มเกิดโทสะขึ้นเดือดดาลด้วยที่ผ่านมายาวนานทั้งหมู่บ้านนี้ จะคิดอ่านการใดก็ต้องให้ความสำคัญกับอาจารย์ชุ่มผู้รอบรู้ในเรื่องพิธีการมนตรา แต่เหตุการณ์ที่ศาลาประชาคมเมื่อคืนที่ผ่านมา หมอผีชุ่มราวกับถูกหักหน้าเมื่อศรัทธาสาธุชนต่างพากันหลั่งไหลไปทางผู้ใหญ่ทิ้งกับพระมหา พาให้หมอผีชุ่มเกิดความแค้นเคืองใจเพราะการเข้ามาของพระมหา นอกจากจะทำให้หมอผีชุ่มต้องเสียคะแนนนิยมแล้วยังมีผลประโยชน์อีกมากมายที่จะสูญหายไป ก่อนจะยกแก้วเหล้าสาดลงคอกับแววตาที่มีความอาฆาตมาตร้ายราวกับจะมีแผนการชั่วช้าที่ซ่อนอยู่ในแววตาคู่นั้น ที่ราวป่าอันสงบเงียบตอนนี้ เจ้าหมาดำยังคงนอนเฝ้าภิกษุหนุ่มด้วยความสบายใจยังเห็นหางของมันกระดิกอยู่ไหวๆทั้งในกลดยามนี้พระมหาก็ยังคงเพียรเพ่งจดจ่อต่อการกระทำความเพียรอย่างไม่ลดละ เสียงสายลมที่พัดผ่านกิ่งใบของต้นโพใหญ่ ยังให้หัวใจของภิกษุหนุ่ม ราวกับได้อยู่ภายใต้กิ่งก้านแห่งธรรมสาขาอันแผ่ปกคลุมให้เกิดความชุ่มเย็นอย่างล้ำลึก ขณะจิตอันดำดิ่งสู่ความสงบจึงได้ปรากฏภาพนิมิตแสดงปริศนาธรรมออกมาให้เห็น ปรากฏเป็นภาพของอาชาขนสีน้ำตาลกำลังถูกชายปริศนา ใช้เหล็กแหลมทิ่มแทงจนกลางอกของอาชาตัวสูงสง่านั้น มันเกิดเป็นบาดแผลแลเห็นโลหิตสีแดงฉานไหลอาบท่วมร่าง ก่อนที่ม้าตัวนั้นมันจะล้มทรุดลงไปนอนดิ้นทุรนทุรายน้ำลายฟูมปาก ในตาที่เบิกกว้างของมันเอิบอาบไปด้วยความทุกข์ทรมาน ก่อนที่ลมหายใจอันรวยรินจะขาดสิ้นไป เพียงเท่านั้นภาพนิมิตที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าก็พลันสิ้นสลายลง คงเหลือไว้เป็นปริศนาให้พระมหาต้องเก็บมาขบคิดตีความ ชรอยว่าในไม่ช้านี้คงจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับตนเป็นแน่แท้ แม้กรรมเก่าจะตามมาทันอันแสดงให้ประจักษ์อยู่ในภาพนิมิตเมื่อครู่ ดูท่าว่าคงยากที่จะหลีกเลี่ยงไปพ้นได้ ชื่อว่ากรรมเมื่อกระทำไปแล้วอย่างไรเสียก็ย่อมส่งผลเป็นวิบากอันผู้กระทำย่อมต้องได้รับแม้องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่พ้นไปจากกรรมที่พระองค์เคยสร้างกระทำเอาไว้นับประสาอะไรกับสาวกชั้นปลายแถวเช่นตัวเราเมื่อวิบากกรรมตามมาทันก็ให้พร้อมรับกับผลของมันด้วยความยินดีที่จะได้ชำระสะสางล้างบัญชีแห่งหนี้กรรมให้หมดไป เมื่อแจ้งแก่ใจว่าเป็นนัยยะแห่งกรรมเก่าอันมาแสดงให้เห็นภิกษุหนุ่มจึงแผ่เมตตาอุทิศไปให้แก่สรรพสัตว์น้อยใหญ่ผู้ร่วมเกิดแก่เจ็บตาย จนอรุณรุ่งวันใหม่ได้มาเยือนยินเสียงไก่ป่านกการ้องขันกันระงมไพรในยามเช้าที่ราวป่าพระมหากำลังเตรียมตัวออกบิณฑบาต หลังจากที่ตื่นขึ้นมาใช้เวลาอยู่กับการเดินจงกรมตั้งแต่ตี 3ในขณะที่ภิกษุหนุ่มกำลังอุ้มบาตรมุ่งหน้าเข้าสู่หมู่บ้านหากในใจก็ยังคิดใคร่ครวญทบทวนอยู่กับภาพนิมิตที่มาปรากฏให้เห็นก่อนจะวางใจให้เป็นกลาง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันนี้ก็จะขอน้อมรับกับผลแห่งมัน ทั้งด้านหลังนั้นเจ้าดำก็ยังคงติดตามพระมหามาไม่ห่าง จนเมื่อเข้าสู่หมู่บ้าน ในเส้นทางของถนนลูกรังที่ตัดผ่านไปในหมู่บ้านยามนี้ มีชาวบ้านมากมายต่างออกมานั่งรอที่จะใส่บาตรให้กับพระมหา ภิกษุหนุ่มเดินรับบิณฑบาตเรื่อยมาจนถึงบ้านของผู้ใหญ่ทิ้ง ชายชราจึงรีบออกมาเพื่อแจ้งเรื่องงานบุญที่ชาวบ้านได้ลงประชามติกัน นมัสการครับท่าน เมื่อคืนชาวบ้านเราตกลงกันได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าจะจัดงานบุญใหญ่กันในเดือนหน้า อย่างไรเสีย เดี๋ยวกระผมจะหาเวลาเข้าไปปรึกษาหารือกับพระอาจารย์นะครับ สิ้นคำพูดของผู้ใหญ่ทิ้งพระมหาก็พยักหน้ารับโดยไม่ได้พูดอะไรก่อนจะเดินจากมาที่สี่แยกเบื้องหน้าได้ปรากฏร่างของหญิงสูงวัยออกมานั่งคอยท่าเพื่อรอใส่บาตรหากแต่สีหน้าและแววตาของหญิงคนนั้นมันกลับปรากฏร่องรอยแห่งความกังวลใจแสดงออกมาผ่านกริยาลุกลี้ลุกลนจนพระมหาเห็นว่าผิดสังเกตราวกับจะมีเลสไนอันใดแอบแฝง จนเมื่อภิกษุหนุ่มมาหยุดยืนอยู่ต่อหน้าหญิงคนดังกล่าวก็ยังแสดงทีท่าว่ามีพิรุธบางอย่าง เมื่อเห็นทีท่าไม่น่าวางใจพระมหาจึงน้อมจิตลงไปเพื่อจะใช้อภิญญาเข้าไปอ่านความคิดของผู้หญิงที่นั่งอยู่ตรงหน้า ทั้งต้องการจะเข้าใจในเจตนาแต่เพียงเสี้ยวขณะจิต พระมหาก็เกิดฉุกคิดถึงเรื่องนิมิตเมื่อคืนขึ้นมาได้จึงถอนคลายอภิญญาออกมาแล้วพิจารณาอยู่ในใจ ไม่ว่าจะเกิดสิ่งใดกับตนในวันนี้หากเป็นด้วยผลแห่งวิบากกรรมอันใดก็จะขอชดใช้กรรมให้จบสิ้นไปในวันนี้โดยจะไม่ใช้อิทธิฤทธิอภิญญาใดๆเข้าไปแทรกแซงตั้งใจว่าจะปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติของกฎแห่งกรรม ก่อนที่หญิงคนดังกล่าวจะหยิบจับทัพพีด้วยมืออันสั่นเทาราวกับในใจยามนี้จะมีแต่ความหวาดกลัวทันทีที่ใส่บาตรให้พระมหาเสร็จเธอก็รีบเดินกลับเข้าไปในบ้านด้วยท่าทีที่รีบร้อนลนลาน และที่ตีนบันไดบ้านหลังนั้น มันได้ปรากฏร่างของหมอผีชุ่มที่กำลังนั่งดูดมวนยากับสายตาอันจดจ้องมองมาที่พระมหาราวกับว่ามันมีแต่ความเคืองแค้นอยู่เต็มประดา จึงชัดเจนว่าหญิงชราที่มาใส่บาตรให้เมื่อครู่คือเมียของหมอผีชุ่ม หลังจากที่ภิกษุหนุ่มเดินจากไป ฝ่ายภรรยาก็รีบเดินเข้ามาต่อว่าผู้เป็นสามี
แกทำอะไรลงไปรู้บ้างไหม ว่าบาปกรรมมันหนักหนา นรกจะมากินกบาลเอา
ป้าฉิมผู้เป็นภรรยานั้นต่อว่าสามีด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือทั้งยังหวาดกลัวต่อบาปกรรม กูไม่สนใจนรกสวรรค์อะไรนั่นหรอกมึงก็รู้มึงคอยดูเถอะยาสั่งของกูตายมานักต่อนักแล้วไม่เคยมีใครรอดไปได้ ถ้ากูสั่งให้เป็นมันก็จะเป็นแต่นี่กูสั่งให้มันตายอย่างดีก็ตายในวันนี้ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานก่อนตายแต่ถ้าอย่างร้ายก็3 วันนั่นสิที่มันน่ากลัวความทุกข์ทรมานแสนสาหัสจนต้องร้องขอต่อความตายเพื่อให้ได้หลุดพ้นจากทุกขเวทนา ฮ่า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  พูดจบหมอผีผู้มีจิตใจชั่วช้าก็หัวเราะร่วนออกมาด้วยความชอบใจ ทั้งในปากก็ยังพ่นควันมวนยา กับในตาที่เปี่ยมไปด้วยความใจดำอำมหิตผิดมนุษย์ ด้วยเช้ามืดที่ผ่านมาหมอผีชุ่มได้จัดการเสกยาพิษปรุงยาสั่งขึ้นมาเพื่อจะใส่ลงไปในข้าวแล้วจึงบังคับให้ป้าฉิมผู้เป็นเมียเอาข้าวที่ผสมยาสั่งไปใส่บาตรให้กับพระมหาเพราะในใจของหมอผีชุ่มมันยังคงแค้นใจในภิกษุหนุ่ม หากภรรยาที่รู้เห็นในทุกๆการกระทำของสามีผู้มีแต่ความชั่วร้ายแต่ก็ด้วยถูกบังคับขู่เข็นจึงจำเป็นต้องยอมทำตามที่หมอผีชุ่มสั่ง ตลอดเวลาที่ป้าฉิมไปนั่งรอใส่บาตรจิตใจจึงมีแต่ความกังวล ปนอยู่กับความกลัวต่อบาปกรรมอีกใจก็ให้นึกสงสารต่อภิกษุหนุ่มผู้ไม่รู้เรื่องอันใด ว่าภัยใกล้จะมาถึงตัว หลังจากที่พระมหาเดินจากไป หากในใจของป้าฉิมตอนนี้จึงมีแต่ความทุกข์ร้อนกระวนกระวายไม่สบายใจก่อนที่น้ำตาจะรินไหลอาบนองใบหน้า ส่วนภิกษุหนุ่มที่เพิ่งจะเดินกลับจากบิณฑบาตจนคืนมาสู่ลานร่มโพใหญ่หากในใจก็ให้รับรู้ได้ถึงอันตรายบางประการอันแอบแฝงมาในโภชนาอาหารที่ได้รับมาจากบิณฑบาตเช้านี้ เมื่อปลงใจได้อย่างเด็ดขาดแล้วพระมหาจึงตั้งจิตอธิษฐานใจ ว่าหากตนมีกรรมอันใดที่ได้เคยล่วงเกินต่อผู้หนึ่งผู้ใดก็ขอให้ผลแห่งกรรมนั้นตามมาทันในวันนี้และจะขอพลีชีวิตเพื่อเป็นการชดใช้กรรมของตน แม้เกิดชาติหน้าฉันใดก็ขอให้ได้มาพบพระศาสนาเพื่อจะขอบำเพ็ญบารมีธรรมต่อไป แต่ถ้าหากว่าตัวของเรานี้ยังมีคุณงามความดีที่เป็นกุศลธรรมอันจะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาเราก็ขอเสี่ยงชีวิตด้วยจิตอธิษฐาน ก่อนจะพิจารณาอาหารแล้วฉันโภชนาการในบาตรนั้น ทุกๆคำของอาหารที่ภิกษุหนุ่มตักเข้าไปในปากพระมหารู้สึกได้ถึงกลิ่นอันเหม็นเน่าชวนสะอิดสะเอียน ด้วยยาสั่งตายที่หมอผีชุ่มใส่ผสมมาในอาหารนั้น มันคือยาสั่งตายที่มีอำนาจพิษร้ายอันได้มาจากน้ำมันพรายเจ็ดป่าช้าผสมกับผงว่านยาผีบอกและสารพัดพิษอีกหลายขนานด้วยต้องการจะเอาชีวิตชนิดเด็ดขาด พระมหาฉันข้าวในบาตรนั้นไปได้เพียงไม่กี่คำก็ปิดฝาบาตรเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้เจ้าหมาดำมันต้องมารับพิษยาสั่งนี้ไปด้วย ผ่านไปไม่ถึง10 นาทีบัดนี้ร่างสัมภางกายของพระมหา ราวกับกลืนก้อนถ่านไฟเข้าไป ทั้งเนื้อตัวราวกับจะลุกไหม้จนลมหายใจของพระมหาเวลานี้เกิดมีควันไฟให้พวยพุ่งออกมาทางจมูกและทางปาก ทั้งเนื้อตัวก็โชกชุ่มไปด้วยเหงื่อไคล ยังให้สบงจีวรเปียกปอนไปด้วยเหงื่อการรอบด้านของร่มลานในตอนนี้ได้ปรากฏมีร่างเงาของภูตผีมากมาย มันคือภูตพรายที่ถูกสั่งให้มารอเอาชีวิตของพระมหา ในตาของเหล่าภูตผีนั้นมันเต็มไปด้วยความหิวโหย รอที่จะเข้ามารุมถึงกินร่างของภิกษุหนุ่มที่ตอนนี้มีแต่ความอ่อนแรงลงไปในทุกวินาทีราวกับธาตุขันธ์ของกายในตอนนี้กำลังจะถึงทีที่ต้องแตกสลายทั้งเรือนร่างสัมภางกายมีแต่ความปวดร้าวระบมริมฝีปากอันแห้งผากสีหมองคล้ำก่อนที่จู่ๆจะสำลักกระอักออกมาเป็นลิ่มเลือดสดๆทันทีที่โลหิตของพระมหากระอักออกมาเหล่าภูตพรายทั้งหลายก็ทำท่าหิวกระหายต่างวิ่งกรูกันเข้ามา พยายามจะเอื้อมคว้าเอาเศษลิ่มเลือดที่เปื้อนเปรอะอยู่บนโขดหิน บางตัวก็พยายามแลบลิ้นที่ยื่นยาวของมันออกมาทำท่าโลมเลีย หากอาณาบริเวณของร่มโพใหญ่ในตอนนี้ราวกับมีอำนาจคุ้มครองเป็นกำแพงกล้าหนากั้นป้องกันไม่ให้ภูตพรายเหล่านั้นเข้ามาถึงร่างของพระมหาได้ ภูตผีมากมายจึงทำได้เพียงตะเกียกตะกายยื้อแย่งกันอยู่ที่ด้านนอกร่มโพ ในขณะที่พระมหาผู้กำลังเผชิญอยู่กับทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัส ราวกับความเจ็บปวดนั้นมันเพียงพอที่จะทำให้ตายลงไปได้ แต่อำนาจมนต์ดำก็ยังไม่ทำให้ตายเหมือนต้องการจะยื้อชีวิตของเหยื่อเอาไว้เพื่อให้ได้รับความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส ที่บ้านหมอผีชุ่มในตอนนี้กับสีหน้าที่มีแต่รอยยิ้มกระหยิ่มพอใจในผลงานของตนอยู่บนเรือน เหมือนจะรู้ดีว่าภิกษุหนุ่มคงกำลังเผชิญกับความทุกข์อันสุดจะทนจนใกล้จะสิ้นใจตายลงไปในทุกขณะ แม้พระมหายามนี้ จะรวบรวมระดมทั้งกำลังสติและสมาธิน้อมใจลงไปในวิปัสสนาเพื่อที่จะใช้ทุกขเวทนามาพิจารณาเป็นธรรม นับว่าเป็นเรื่องที่ยากยิ่ง แม้จิตที่ผ่านการฝึกฝนจนสติสัมปชัญญะมีความเต็มรอบพระมหาจึงอาศัยใช้ตัวผู้รู้เข้าไปจับจ้องตามดูอยู่ที่ทุกขเวทนาจนเห็นสภาวะการเกิดดับกับร่างของภิกษุหนุ่มที่กำลังง่อนแง่นคลอนแคลนทำท่าว่าจะล้มร่างฟุบลงไปในทุกขณะ ในจิตใจอันเด็ดเดี่ยวคงมั่นนั้นพระมหาพยายามแข็งขืนฝืนใจพยุงร่างเอาไว้ไม่ให้ล้มส่วนเจ้าหมาดำราวกับมันจะรับรู้ในตอนนี้จึงมีแต่ความกระวนกระวายใจ วิ่งวนไปรอบด้วยความกระสับกระส่าย แม้จะอยากช่วยแต่ก็ไม่รู้ว่าจะช่วยได้ด้วยวิธีใด ก่อนที่ในสัมปชัญญะการรับรู้จะดับวูบร่างของภิกษุหนุ่มจึงสิ้นแรงทิ้งตัวลงไปให้กองฟุบอยู่กับพื้น เจ้าดำเห็นดังนั้นมันยิ่งแสดงอาการกระวนกระวายใช้สองขาหน้าตะกุยพื้นราวกับว่ามันพยายามจะเรียกปลุกพระมหาให้คืนสติ แม้จะเป็นเพียงสัตว์เดรัจฉานหากในตาของเจ้าหมาดำยามนี้จึงปรากฏมีหยาดน้ำตาเอ่อล้นออกมาเมื่อร่างของพระมหานั้นแน่นิ่งไม่ติงไหว ราวกับลมหายใจของภิกษุ ที่ค่อยๆรวยรินแผ่วเบาลงไปในทุกที ก่อนที่รอบด้านของร่มลานโพ หมู่สัมภเวสีผีทั้งหลายจะพากันหวีดร้องขึ้นเสียงดังโหยหวนด้วยความชอบอกชอบใจเพราะในไม่ช้าร่างของภิกษุหนุ่มที่ล้มฟุบอยู่ตรงหน้าก็จะได้กลายไปเป็นอาหารอันโอชาให้แก่เหล่าวิญญาณผู้หิวโหย